ตอนนี้เราทำอะไรกัน เรากำลังกินเรากำลังกินแบบเรากำลังแข่ง
วิ่งมา
แข่งกินวิบาก
สวัสดีครับตอนนี้นะครับพวกเราได้อยู่ที่
ฟัง
เราไปชมกัน
โอเค เป็นไงบ้าง เป็นไงบ้าง
เหนื่อยสุดเลย เหนื่อยเลยเล่นอะไรกันเนี่ย
อะไรนะคะยายแย่งกันอีก คนแก่แย่งไหม คนแก่แย่งไหม
เราจะไปเล่น กินวิบากกันนะคะ
ศีลบอกเลยแต่
เป็นขนมโกน้ำโค้ก เป็นปลาเส้นเนี่ย แกะถุงออกมานะ มัดให้หมดถุงนั่นแหละ
มัดทุกเส้น
ออกมาทุกเส้น
มาเท่าไหร่ดิ
จะ
เขาต้องให้ทำไงเขา
ต้องมัดค่ะ แล้วก็ต้องกิน ต้องมัดทุกเส้น
ไปแล้ว
<laughs>
ประสบการณ์มาข้าวแกงมาตั้งแต่10 ปี แพ้ประสบการณ์มาข้าวแกง เร็วสู้ๆเร็ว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 
ไปมัดไปมัดไปไป
สู้ๆนิงสู้ๆว่าสีเราสวยสุด
เดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ ยูคาปิลา โคเช หมดได้ หมดถุงอย่างใจเย็น นานไปไหมวะ
นี่คือหัวหน้าห้องของเราเด้อทุกคน
ไอ้นึกว่าถ่ายรูป
ไม่ใช่เราถ่ายวอล์กอยู่ ทักทายกล้องหน่อย อันนี้คือรอกินอะไรกัน
โอวาซาบิ
โอ้โห
สนใจกินไหมครับ
มีอะไรจะพูดบ้าง
ไม่ได้นี่มันง่ายจังนะครับ
พูดขู่หน่อย
กูได้ร้องไห้เบอร์หนึ่งอะเนี่ย น้ำตา
มีอะไรจะขิงไหม
เดี๋ยวได้เห็นน้ำตาลูกผู้ชาย
น้ำตาลูกผู้ชาย
จะได้เห็นน้ำตาลูกผู้ชาย
ฟัง มีอะไรจะพูด
เป็นกำลังใจให้ผมเนี่ยจะตายแล้ว
อ๋อ
เปื่อยจริง
อันนี้คือกินอะไรอ่ะ
อย่าลืมอย่าลืม โอ้ โอ้ยยากว่ะ
ชอบอันนี้ว่ะ
เป็นไงบ้าง
เนี่ยครับ เมื่อกี้คือ ได้กินขนมโกกับน้ำโค้กใช่ป่ะไอ้เหี้ยจะพุ่งอ่ะแบบ
มีใครได้เห็นความเร็วกูไหม
กูถ่ายไว้แล้ว
ฮะใครถ่ายไว้ความเร็วของกู
เดี๋ยวย้อนไปดู
เหี้ยความเร็วไม่ ตาดไวสัตว์ยอมจริง
แม่งเอ้ย
สุดยอดสุดยอด
มึงยังไม่ได้กินข้าวอีกเหรอ ยังไม่ได้กินข้าวอีกเหรอ
สรุปคะแนนหน่อยสรุปคะแนนหน่อย
สรุปคะแนนเร็ว
ได้สรุปคะแนน
ประกาศที่
ประกาศ
ตอนนี้
จะประกาศที่ หนึ่ง สีขาว
วันไม่สนุกเฉย
รู้สึกไงบ้างคะที่ได้สีเมื่อกี้นี้
ก็คืออ่อยให้อ่ะก็ มันไม่หนุกป้าชนะติดต่อกันน่ะ
แกไม่หมดอย่าเพิ่งนะตอบทหารนะคะ ปากดีแต่ปากเลยโจรเข้าบ้าน
โอ้ยหลอกกูดีหน่อยดีหน่อย
ไอ้เหี้ย
โอ้ย
ไหนไหนละลงแทนอะตอมหน่อย ลงสีกูแทนอะตอมหน่อยมึง สุดยอด เห็นไหมบอกแล้วว่าจะมา
ตอนนี้ พักเที่ยง เราอยู่กับใคร
นินไอสัตว์ โทษ
เดวิดนินกับใคร
บอมครับผม ดี วันนี้อยู่ที่ไหนครับ
บ้านเพาะรัก โคตรคิดถึงอ่ะซูมหน้ามันหน่อยดิ
จือปาก
ลงไปข้างล่างไหมไปข้างล่างดีปะ
เอาดิ
เลยจะพูดไหม จะลงวอล์กห้อง
คิดถึง นี่กูมีคำพูดจะพูดเว้ย
เอามา
ตอนกูขับรถมา ถามว่าทำไมขับรถมาหนาวก็หนาวทำไมไม่นอนอยู่บ้านห่มผ้าอุ่นกว่ากูว่ากูมาเจอเพื่อนมันอบอุ่นกว่าไอ้เหี้ย
ป่วย
What the fuck?
เดี๋ยวก็ได้ร้องไห้กันอีกรอบอ่ะไอ้สัตว์กูลงไปดีกว่า ตอนนี้ทำอะไรอยู่
ตอนนี้
รองหัวหน้า
ผมกำลังฝึกวิทยายุทธในเกมอยู่นะครับ
จริงๆแล้วปังปอน หาข้ออ้างค่ะจริงๆขโมยขนมมากินคนเดียวหมดเลย
ผมไม่เคยกินเยอะเลยนะครับ
ที่รัก ทำไมที่รักอ้วนอ่ะหอมแก้มหน่อยหอมแก้มหน่อย
ลองจับพุงซิจับพุงจับ
ตอนนี้เรามาอยู่กับฝ่ายอาหาร
จ้านี่ไม่ใช่ฝ่ายอาหารคือทุกฝ่ายเว้ยนี่
อ้าว
MC ทำอะไรทอดนักเก็ต เป็นตรงสายงานที่เรียนเลย
ฝ่าย MC มองกล้องหน่อยดิ ดูหน้า MC หน่อย
มึงกูโปรดิวเซอร์คิดทุกอย่างกูต้องมาทำงาน
โปรดิวเซอร์เป็นผู้ใหญ่ให้เธอแล้ว
ไอ้เหี้ยอันนี้
เรามาดูดีกว่า ว่าเขาทำอะไรกันบ้าง นี่กับใคร เจนนี่คิม
ใช่เจนนี่เอง
เจนนี่ทำอะไรอ่ะ เจนนี่ต้องมาทอดไข่อ่ะ เจนนี่
เจนนี่ต้องมาล้างจาน
เรามีอะไรกินบ้าง
ข้าวเหนียวมันก็น่ากินนะ